ฮัลโหล
ครับปู่กราบนมัสการครับ
<laughs> เจริญพรเลยเนาะโยมเองนะ
ครับ
ว่างหรือเปล่ายุ่งไหม
ว่างครับว่างครับ
ว่างโอเคปล่อยหวยไทยหน่อยนะ
ของไทยใช่ไหมครับ
จ้ะปล่อยหวยไทยโค้งสุดท้ายหน่อยเคยปล่อยไปคลิปเงี้ยใช่ไหมเนี่ยหวยไทยเนี่ยหรือยัง
ครับ เป็นโค้งสุดท้ายนะครับ
ใช่ว่า ปล่อยไปแล้วคลิปไปอย่างนี้ลืมไปหมดเลย หมื่น
ยังครับยัง
ยังไม่ปล่อยเลยใช่ไหม
ครับเอาโค้งสุดท้ายไปเลยรอบสุดท้ายเลยครับ
ปล่อยรอบสุดท้ายเลยนะ
ครับ
ติดต่อไม่ค่อย จะเจอกันต่างคนต่างทำงานยุ่ง
ครับ
แต่หลวงปู่ไม่ยุ่งโยมจะยุ่ง ไอ้คนโน้นคนนี้มันมาช่วยกันเยอะไง นะมาให้แนวทางกันเยอะก็ดีเป็นเรื่องดีนะ
ครับ
จะได้มีงานทำเยอะๆเพื่อใครจะถูกจะอะไรก็ว่ากันไปนะ
ครับ
เป็นเรื่องที่ดีมันมีงานทำนะ
FC ก็จะถูกด้วย
ทำไปนะวันนี้ก็จะปล่อยหวยไทยไปนะ FC นะ ที่ดู หลวงปู่อยู่นี่นะ
ครับ
ปล่อยหวยไทยไป 2-3 เบอร์นะ4 เบอร์นะ
ครับผมพร้อมแล้วครับ
ถ้าพร้อมก็เริ่มไปที่เลขปักหลักเลขวิ่งเลขเล่นนี่เลยนะ ไปที่3 5 8
ปักหลัก มี3 5 8นะใช่ไหมครับ
ไปบนล่างเลยนะมันจะมาตัวนึงแหละน้องเพลงมัน กอดคอกันมาก็มีนะมันวันที่แล้วกอดคอกันมาเลย4 กับ 8จะลงล่างไป
ครับ
2 ตัว 3 ตัว 8 8 2
3ตัวนี้ให้882นะครับ
6 9 3
แล้วก็มี693
3 9 2
มี392
9 9 8
998
8 9 2
8 9 2
ตัดเลขไปที่2 ตัว
ครับ
ไปกับบนล่างเลยนะ
ครับ
93
มี93
92
มี92
98
มี98
หมดแค่นี้โยมนะ
อันนี้ไปบนล่างนะครับ
สองตัวนี่ไปบนล่างแต่ที่จริงมันก็ไม่ค่อยลงล่างนะแต่ใครจะไปบนล่างแต่มันก็ที่แล้วมันลงล่างเลยไง
เน้นบนกันล่างนะ
เลขปักหลักมันลงล่างไปเลยกอดคอกันไปเลยไง4ให้บางวันที่แล้วให้ไป348เนี่ย แล้วก็3ตัวก็ผิดไปแต้มเดียวนะให้936ไป แต่ก็ถูก2ตัวนะแต่เราไม่เน้นล่างนะหวยเรามัน เลขเราส่วนมากจะมาบนเนี่ย
อืม
ก็เลยเริ่มเป็นส่วนมากจะเน้นทางบนนะแต่มันก็ลงล่างมาบ้างเมื่อปีที่แล้วมันก็ลงไป 3-4 งวดเหมือนกันนะ แต่ถือก็เน้นบนเน้นล่างแหละแต่เฉพาะเลขปักหลักนะ
อืม
เลข3 5 8เนี่ยนะถ้ามันกอดคอมันก็ลงล่างส่วนมากมันจะไม่ค่อยมาบนถ้ามาบนมันก็ไม่ค่อยกอดคอกันมานะ ถ้ามามันจะมาเดียวมาปีที่แล้วมันมาครั้งนึงไง กอดคอกันมาได้325มา252เลยไงกอดคอกันมางวดเดียวเลยนะ
อ๋อ
มาปีที่แล้ว ไม่ค่อยกอดคอกันมา ถ้าลงล่างไปได้นะ วันนี้ก็ลองดูได้นะ FC ที่ ติดตามหลวงปู่พิษณุโลกนี่นะ กลับมาให้กับพ่อเฮงใหม่นะก็ไปกันเรื่อยๆนะ
ครับ
หายไปแป๊บนึง ก็กลับมาใหม่ ย้อนรอยเต่ามาใหม่ <laughs> ก็ติดตามพ่อเฮงกันไป
ครับ พอดีพอดี พอดีผม
นะ
พอดีผมเปลี่ยนเบอร์โทรวุ่นกันเลย
ใช่วันนั้นก็นี่แหละมี
<laughs> อืม
FC แต่ละโทรมาหาบอกหลวงพ่อมีเบอร์โทรพ่อเฮงไหมมา ไม่มีหรอกนะมีแต่เบอร์เก่าแต่070นะก็ไม่ติดนะ พอดีเปิดไปเจออ้าวกำลังเบอร์ขึ้นอยู่พอดีเขาก็ได้เบอร์ไป <laughs> เลยอ้าวได้เบอร์ไปแล้วนะ
ครับ ครับ
โทรให้วันนี้ไม่มีอะไรเม็ดได้เวลาก็พอแค่นี้นะ
ครับผม
ก็ขอ FC ทุกคนนะติดตามกันไปกดไลค์กดแชร์ให้พ่อเฮงไป ได้มีกำลังใจหาคลิปดีๆพ่อเฮงก็ขอสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ
ครับสาธุสาธุสาธุครับผม
ทางช่องเจริญรุ่งเรืองเลยนะ FC ที่มีกิจการงานเป็นของตัวเองก็ขอกิจการงานเจริญรุ่งเรืองเลยนะเงินทองไหลมานะชลิติเลยนะสาธุเลยอายุโนทุขังพลังเลยสาธุเจริญพรเลย
ครับผมกลับนมัสการครับผม ก็ต้องกราบขอบพระคุณ ปู่พิษณุโลกนะครับเป็นการนำเอาแนวทาง นะครับมานำเสนอทางช่องของพ่อเฮงนะครับก็ต้องขอ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเด้อปู่เด้อ ปู่ สุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อปู่เด้อนะครับสำหรับแนวทางปู่เพิ่นให้มานะครับ ปู่พิษณุโลก นะครับ งวดนี้เพิ่นให้เลขตั้งหลักนะครับ เลขตั้งหลักคือเลขตัวเด่นนั่นแหละนะครับปักหลักตั้งหลักเนี่ยก็คือ358นะครับ3ตัวจัดให้5หางนะครับมี882มี693มี392มี998และมี892ตัด2ตัวไปบนล่างนะครับมี92มี93 92 98นะครับ ยืน9นะครับยืน9 93 92 98เป็นการให้ไปเป็นแนวทางโค้งสุดท้ายนะครับเป็นโค้งสุดท้ายของปู่เพิ่น พี่น้องใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อไม่มีใครรู้จะออกตัวไหนมาตัวไหน ขอขอบคุณพี่น้อง ท่านผู้ชมนะครับ ทุกท่านทุกคน FC ทุกท่านทุกคนที่ความไว้วางใจกับทางช่องนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ และก็ทั้งอาจารย์ ทุกสำนักที่เพิ่นให้ความไว้วางใจกับทางช่อง ได้นำเอาแนวทางมาเผยแพร่นะครับมานำเสนอทางช่องของพ่อเฮงครับผม พ่อเฮงก็สิมีอยู่2ช่องทางคือทาง YouTube และก็ทางเพจ Facebook นะครับ สำหรับ YouTube ก็สิมีอยู่2ช่องครับผม มีข่าวไทบ้านที่พี่น้องชมอยู่นี่แหละ1ช่องนะครับ ช่องที่2ก็คือ ช่องเฮงรุ่งเรือง59นะครับเพจ Facebook มีช่องเดียวครับเฮงรุ่งเรือง59ช่องจริง นะครับ ต้องมีคำว่าช่องจริง พ่อเฮงก็เป็นนำเสนอทั้งนั้น คือกันนะครับ เอากับพิจารณาเบื้องนะครับ ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับแนวทางปู่พิษณุโลกในงวดวันที่16กุมภาพันธ์69นะครับ ขอให้พี่น้องท่านผู้ชม อยู่ดีมีแฮงให้โชคหมานร่ำรวยด้วยครับเด้อ เฮงๆรวยๆไปด้วยกันนะครับอาจจะมาพบพ้อกันในคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ